รอตักไข่ออกก่อนแล้วค่อยลอย
เอาส้อมไม่ดีกว่าเอาส้อมตักขึ้นนะง่ายหน่อยนะ
อย่าเพิ่งนะหมูอาจจะยังไม่สุกนะคะ
อ่า เอา จู
โหหน้าทอดกระเทียมเจียวกิน
จู
แล้วด้วยนะกระเทียมอ่ะบ้างมาแล้วจะให้น้องผัก น้องผัก ห่วงเพื่อนนะ ไฟแรงเกิน น่าจะเก่งมากลูก
หนูเอาลงไปหมดเลยแล้วก็รีบคนคนคนมัน
สไตล์มันเป็นสไตล์พี่ยุ้ยไม่เข้าใจวัยรุ่นเลย
เดี๋ยวมันจะสุกไม่เท่ากันไม่ได้หรอก เอาลงทีเดียวเลย
โอ้ต่อไปทำอะไรดีคะต่อไปทำอะไรดีคะ
อะไรใส่ต่อคะ
ทางด้านนี้นะคะทางด้านนี้อย่างที่คุณเห็นนะคะ อันนี้ใส่มัน
เอาช้อนตักดิช้อนเนี่ยช้อน ผักทีหลังก็ได้มั้งเพราะเราต้มมาแล้วไม่เหรอ
อ๋อต้มผักมาแล้วด้วยทีมนี้อ้อเลิศ
ไม่เมื่อกี้น้ำที่มันเหลือไงเขาบอกพี่คะหนูเอา
น้ำร้อนอยู่ค่ะ เชฟก็กลัวเหมือนกัน โอ้สุดยอดมากเลยค่ะ
โอ้ยน้ำมันกระเด็นดู
สี อลังการงานสร้างมาก
อะไรเร็วๆรีบใส่อ่ะมัน
มา มีเอาส้อมไหมคะพี่เอาส้อมไหมคะส้อม
แล้วตอนนี้ครับด้านในครับ
สุดท้าย
ก็ใช้ได้
แล้วก็ตอนนี้
แล้ว
นั่นแหละโอ้ฉลาดอัจฉริยะเมกาเคว่าฉลาดสุดๆไปเลยลูก
ครับโอ้โห ทีมอะไรเนี่ยฮะทีมอะไรครับ
ยิ้ม
ทีมแตงโมครับ
ยิ้มแตงโม
แตงโมใช่ไหมฮะ โอ้โห
บะเต้าค่ะ
สุดยอดครับตอนนี้อะไรนะ
บะเต้าบะเต้า บะเต้า
ใส่อะไรเพิ่ม
เนี่ยเหรอบะเต้า
บะเต้า
บะเต้าฮะ
จ้า
โอ้โหสุดยอดครับตอนนี้ฮะ ผัด
อาจารย์นะโอ้โหมี
มาม่าครับตอนนี้
น้ำซุปมีน้ำซุป
มาม่าติดกระทะหมดแล้วนะครับโอ้โหต้องน่าเสียใจด้วยครับแต่ยังไปได้ครับยังไปได้ครับ
เหมือนสปาเกตตี้เลยสีอะ
ใส่แล้วต่อครับน้ำต่อฮะน้ำซุปต่อครับตอนนี้ใส่น้ำซุปต่อไปแล้วฮะ
กิน พอแล้วพอแล้ว
มีครับพอแล้วบอกจาก เชฟใหญ่ของเราครับ
ใส่หมดยัง
นี่
เอาพริกใส่ให้หมดเลย
และนี่ครับนี่ซอสน้ำมันหอยครับ
มีมะนาวด้วยปะ
น้ำมันหอยที่ของเรานั้นมาจากทะเลใต้น้ำลึกครับ
มันจะเผ็ด
โอ้โห
ชิมชิมชิม
วัตถุดิบของเราวันนี้ที่ทางเชฟ ทีมนี้นำมาเนี่ยสุดยอดทั้งนั้นเลยมีการชิมครับ
โอ
ชิมรอบ้แรกเพื่อให้รู้ว่าควรปรับปรุง
ไม่
แต่ไม่กล้าชิมเองครับให้เพื่อนชิมครับผม
นี่ให้คน ให้หัวหน้ากินสิ
นี่ฮะตอนนี้
ส่งมาให้พี่พี่ก็
โอ้โห
ยอดเยี่ยมยอดเยี่ยม
นี่
ไม่ต้องใส่
ไม่ต้องใส่แล้ว
เชฟใหญ่บอกว่าไม่ต้องใส่อะไรแล้วครับใส่ผักลงไปอย่างเดียวได้เลย
แล้วไม่ต้องใส่แล้ว เป็นการทำที่ใส่ใจทุกรายละเอียดมากเลย
นี่นะฮะ ถูกต้องครับ ทำอาหารให้อร่อยต้องใส่ใจลงไปครับ
ใจเย็นลูกใจเย็น